ซอบรุนจามีนการอดทนคือสิ่งสวยงาม และอะไรพี่น้องโดนมาหนักยังไงวัลลอฮุลมุสตะอานอัลลอฮ์จะเป็นผู้ช่วยเหลือ และอัลลอฮ์จะเป็นผู้ช่วยพี่น้องเจออะไรก็แล้วแต่ในชีวิต นึกเสมอครับว่าวัลลอฮุลมุสตะอานอัลลอฮ์จะช่วย อย่าเกณฑ์มั่นใจเป็นยังไงก็แล้วแต่อัลลอฮ์ช่วย เจอวันนี้ผิดหวังทั้งหมดธุรกิจล้มละลายอัลลอฮ์ต้องช่วย เจออะไรก็แล้วแต่อัลลอฮ์ต้องช่วยนบีมูซา สุดทะเลเชื่อมั่นว่าอัลลอฮ์ต้องช่วย อินนะมะอียร็อบบีอัลลอฮ์อยู่กับฉัน วันนี้พี่น้องเป็นมุมินผู้ศรัทธา ทำไมวันนี้เราไม่ตระหนักโดนบททดสอบเชื่อมั่นครับอัลลอฮุลมุสตะอานอัลลอฮ์ช่วย แต่การช่วยเหลือของอัลลอฮ์จะมาเมื่อไร ไม่ใช่เรื่องของเรา แต่จงรู้อย่างเดียวว่าอะลาอินนะนัศรัลลอฮิกอรีบการช่วยเหลือของอัลลอฮ์มันใกล้เข้ามาแล้ว ใกล้แล้วครับพี่น้องในขณะที่บ่าวกำลังโดนทดสอบเราร้องไห้ เราเสียใจเราตัดพ้อทั้งหมด พี่น้องอัลลอฮ์เห็นแล้ว อัลลอฮ์เห็นแล้วครับ อัลลอฮ์สงสารบ่าวไหมอัลลอฮ์เมตตาต่อเราไหม แม่รักลูกลูกโดนมีดบาดแม่ยังร้องเลย ลูกไม่มีกินนะพี่น้อง วันนี้ใครเป็นพ่อเป็นแม่คนนะ ลูกไม่มีสตางค์แม่ลูกไม่มีตังค์พ่อแม่เนี่ย ถึงแม้พ่อแม่ไม่มีเงินนะครับแต่ได้ข่าวลูกลำบากคนที่เจ็บปวดกว่าลูกคือพ่อแม่ แล้ววันนี้อัลลอฮ์กับเราขนาดไหนอ่ะ บ่าวของอัลลอฮ์ร้องไห้ บ่าวของอัลลอฮ์ยกมือบอกยาร็อบยาอัลลอฮ์ยารอห์มานยารอฮีมยาคารีมเรียกชื่ออัลลอฮ์พี่น้องด้วยน้ำตา อัลลอฮ์ได้ยินแล้วครับ อัลลอฮ์เห็นท่านแล้ว อัลลอฮ์รู้แล้วว่าท่านลำบาก แต่เพื่ออะไรเพื่อเจ้าจะได้ใกล้อัลลอฮ์มากขึ้น เชื่อมั่นบ่าวอัลลอฮ์จะช่วยใกล้นิดเดียวแล้ว จะท้อก็รีบุญนิดเดียวเดี๋ยวอัลลอฮ์ช่วย ดูอดทนไหมสอบบัตรไหม ผ่านไหวไหมบ่าวของข้าไปได้หรือไม่ เขาเชื่อมั่นไหมว่าอัลลอฮ์ช่วย ยิ่งหนักเท่าไรอัลลอฮ์ยิ่งช่วยหนักแล้วยิ่งใหญ่เท่านั้น